ขอต้อนรับสาวกเกมพยองกลับเข้าสู่เบรกที่ 3 ของรายการเมืองทองทีวีทาง Main Channel นะครับ เบรกนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมมาพูดคุยกับใหม่สันติไชยเผือก ฤดูกาลที่แล้วเขาเป็นนักเตะกำลังหลักของ TOT SC และถ้าเกิดย้อนกลับไปหลาย ๆ ปี เขายังคงเป็นนักเตะที่มีฝีเท้าจัดจ้าน ในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกทางฝั่งซ้ายนะครับสันติไชยเผือกนะฮะอายุก็ยังไม่ได้มากสักเท่าไหร่นะครับแต่ทำไมเจ้าตัวยุติการค้าแข้งของตัวเองลง แล้วก็ผันตัวเองมาเป็นสตาฟโค้ช SCG เมืองทองยูไนเต็ดเป็นผู้ช่วยของสลาวิซ่าโยคาโนวิชณเวลานี้นะฮะ เจ้าตัวมีความรู้สึกอย่างไรกับบทบาทใหม่ชีวิตใหม่ของเขาเอง วันนี้ผมมีบทสัมภาษณ์ของใหม่สันติไชยเผือกมาฝากครับ ขอต้อนรับพี่ใหม่สันติเข้าสู่เมืองทองทีวีสวัสดีครับ
ก็สวัสดีครับ
ครับสัปดาห์ที่แล้วเราไปเยือน TOTSC เราจะเห็นว่านั่นคือถิ่นเก่าของพี่ใหม่สันติ แล้วก็เห็นว่าคลุกคลีกับสตาฟโค้ชหลาย ๆ อย่าง วันนี้เราจะมาพูดคุยถึงเรื่องชีวิตใหม่ของใหม่สันติกันบ้าง 5 เดือนแล้วนะครับสำหรับ SCG เมืองทองยูไนเต็ดหลายต่อหลายคนถามว่าทำไมถึงเลิกเล่น จริง ๆ น่าจะเล่นต่อได้อีกทำไมถึงตัดสินใจเลิกเล่นครับ
ครับก็ยากนิดนึงครับกับการตัดสินใจในช่วงเวลาแรกที่ มี offer มาก็ได้คุยกับพี่การครับก็ยื่นข้อเสนอมาตอนแรกก็ให้อาจจะให้ไปเล่นอยู่นครนายกไปเป็นผู้เล่นแล้วก็เป็นสตาฟด้วยครับก็ตอนแรกก็คุยกับพี่การก็ ตัดสินใจยากนิดนึงเพราะก็มี offer จากไทยลีกแล้วก็ดิวิชั่น1มาเหมือนกันแต่ว่าพี่การเขาก็บอกว่า offer เนี้ยก็พี่การบอกก็ไม่ได้มีให้บ่อยๆนะกับทีมเมืองทองที่มีการจัดการที่ดีที่สุดในเมืองไทยแทบจะดีที่สุดในเมืองไทยครับก็ตัดสินใจนานมากแล้วก็ คุยกันก็ใช้เวลาสักพักครับกว่าจะตัดสินใจได้ก็อยาก เปลี่ยนอาชีพใหม่ก็ กับการเป็นโค้ชครับก็คิดอยู่ในใจอยู่เสมอครับกับการเล่นกับเราที่อายุเริ่มมากขึ้นทุกวันนะครับก็ ตกลงกับพี่การว่าโอเคก็ลองดูครับก็ช่วงแรกก็ได้ไปช่วยทีมนครนายกก่อนครับ
แต่จริง ๆ แล้วถ้าพูดตามตรงไทยลีกก็น่าจะยังเล่นได้
ครับก็มี offer มาเลยครับกับทีม TOT เขาก็ยังให้ข้อเสนออยู่ แต่ด้วยข้อเสนอที่เราไม่สามารถปฏิเสธได้ดีกว่าครับ
ครับทำไมต้องเป็นเมืองทองด้วยล่ะ
เพราะ
ถ้าเกิดเราจะเลิกเล่นแล้วเราจะมาเป็นโค้ช
ครับเพราะว่าหนึ่งเลยด้วยความที่ผมได้สัมผัสหลายสโมสรมาครับเมืองทองเป็นทีมที่มีการจัดการที่ผมรู้สึกว่าดีที่สุดเลยดีกว่าครับ
ปีที่แล้วยังเป็นนักเตะอยู่เลย ยังไล่เตะดัสกรยัง <laughs> คลุกคลีกันอยู่เลย แต่ปีนี้ต้องมาสั่งเขาละ ต้องมาเตือนเขาละ
ครับ
รู้สึกกดดันไหมครับ
ตอนแรกเลยครับตอนแรกรู้สึกกดดันครับ แต่พอทำไปสักพัก อยู่ได้สัก2 อาทิตย์เราก็เริ่มสัมผัสได้แล้วว่าทุกคนมีความเป็นมืออาชีพหมดครับทุกคนรู้หน้าที่ของตัวเองก็ไม่มีปัญหาอะไรครับด้วยแต่ทุกวันนี้เลยรู้สึกว่ายิ่งสบายมากด้วยความที่เรารู้จักกันมาก่อนแล้วด้วยและ ความเป็นมืออาชีพของทีมเนี้ยเยอะมากครับก็ไม่มีปัญหาอะไรเลยครับ
เข้ามาร่วมงานกับยอกก้าแวบแรกดูจากภายนอกโค้ชคนนี้น่าจะเป็นคนที่ดุพอสมควรและระเบียบวินัยสูงพอสมควรเป็นยังไงบ้างครับ
ครับแว็บแรกก็ น่ากลัวจริงๆครับก็มีการผมก็เกรงเกรงเกรงมากเลยครับแต่ พอได้อยู่ไปสักพักเขาก็มาคุยกับผมเลยว่าเอ้ยเขาเป็นคนที่สไตล์นี้นะครับไม่ต้องกลัวมีอะไรถามได้ตลอดแล้วเขาแต่หลังจาก สักเดือนหนึ่งมาเนี่ยดีมากครับเขาได้สอนผมเยอะมากจริงๆได้คุยทั้งเรื่องชีวิตการเป็นนักบอลของเขาที่เขาอยู่เชลซีต่างๆนานาคือเขาก็ได้สอนทั้งในและนอกสนามครับคือเขาก็สอนผมเยอะแล้วก็ให้ความสนิทมาก
รู้สึกว่ามุมมองของความคิดของพี่ใหม่สันติเปลี่ยนไปเลยจากที่เป็นนักเตะมองอีกมุมหนึ่งพอมาเป็นสตาฟโค้ชเป็นโค้ชก็มองอีกมุมหนึ่งเลย
ใช่ครับชัดเจนชัดเจนจริงๆครับเรื่องนี้คือ เราจะมองคนละมุมจริงๆครับการที่เราเป็นผู้เล่นเราก็จะมองในมุมมองของผู้เล่นเท่านั้นจริงๆครับคือ หลายอย่างคือพอเป็นโค้ชเราจะมองอีกมุมหนึ่งเราจะเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นเราจะมองกว้างขึ้นการเป็นนักบอลเราก็จะอยู่กับแค่เพื่อนนักบอลเราก็จะฟังแค่ชีวิตของการเป็นผู้เล่น
อุปสรรคมีไหมครับพอมาเป็นสตาฟโค้ชแล้ว
ก็ตอนแรกเลยก็เรื่องภาษาคือ ทั้งคือเราไม่ใช่ภาษาเราอะครับแต่ถ้าเราฟังทุกวันเราใช้ทุกวัน คือ เราสามารถปรับได้ครับแล้วเราต้องเรียนเพิ่มเติมเรามีอย่างตอนนี้ครับมันภาษาอังกฤษบอกได้เลยว่ามันสำคัญสำหรับฟุตบอลมากครับคือเรา พยายามใช้สำหรับบอกสำหรับนักบอลรุ่นใหม่ด้วยครับคืออย่างภาษาฟุตบอลมันเป็นภาษาง่ายอยู่แล้วครับภาษากายภาษา อย่างศัพท์ฟุตบอลมันก็มีไม่เยอะ คือพยายามเรียนรู้เหอะเพราะอีกวันข้างหน้าเนี่ยมันจำเป็นต้องใช้จริงๆครับสำหรับภาษาอังกฤษครับ
จริงๆแล้วอยู่สิงคโปร์มาตั้งเยอะแล้วแต่ก็ยังต้องเรียนรู้เพิ่มเติมมาด้วยในเรื่องของภาษาใช่ไหมครับ
ใช่ครับคือภาษาอังกฤษมันดิ้นได้ครับคือเรามันศัพท์มันหลายศัพท์ครับใช้ได้คือ มันต้องเพิ่มเติมครับคืออย่าหยุดเรียนรู้ดีกว่าครับคือเราเรียนรู้ไปเรื่อยๆมันดีครับทั้งฟุตบอลด้วยและภาษาด้วยมันจำเป็นจริงๆ
ต้องดุเพิ่มมากขึ้นไหมครับเพราะว่าการเป็นสตาฟโค้ชเนี่ยต้องเข้มเพื่อให้นักเตะเคารพ
ก็ดุไหมอย่างผมก็จะเป็นพี่เป็นน้องแล้วก็อาจจะดุจริงๆถ้าเขารู้สึกว่าเขาผิดจริงๆหรือว่า แต่ส่วนใหญ่ผมก็จะฟังจากยอก้ามามากกว่าเพราะเราเป็นผู้ช่วยเขาอะครับแต่ว่าเรื่องดุไหมแล้วมันอยู่ที่เด็กแต่ละคนก็ค่อนข้างรู้อยู่แล้วครับแต่ถ้าเขาดุเขาผิดจริงๆเราก็ต้องมีตักเตือนบ้างก็มีบ้างเหมือนกันครับ
ดูไปไปมาๆแล้วนอกจากจะเป็นสตาฟโค้ชแล้วยังเป็นตัวเชื่อมระหว่างโค้ชกับนักเตะด้วยใช่ไหมครับพี่ใหม่
ครับ ก็มีครับคือ นักบอลก็การคุยกับโค้ชเขาก็ด้วยภาษาด้วยการที่เขาเป็นนักบอลกับการคุยกับโค้ชเลยเพราะยาก้าเขาดูค่อนข้างวางตัวนิดนึงคือผมก็ค่อนข้าง ให้คือจากนักบอลไปสู่โค้ชผมก็พยายามสื่อเป็นสื่อกลางให้ สื่อหนึ่งเหมือนกันครับเพื่อจะได้สะดวกแล้วก็ให้โค้ชเข้าใจถึงนักบอลว่าตอนนี้นักบอลต้องการอะไรยังไงบ้างครับ
ครับผมแล้วพออยู่มาถึง5เดือนตอนนี้พอใจผลงานของทีมและพอใจผลงานของตัวเองไหมครับพี่ใหม่
ก็ บอกได้เลยว่าตอนนี้ผมรู้สึกโอเคแบบพอใจครับถึงแม้ฟอร์มการเล่นบางช่วงอาจจะไม่ดีแบบไม่ได้อย่างที่คิดจริงๆอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็ยังเก็บชัยชนะได้หมายถึงว่าในไทยลีกนะครับอาจจะมีพลาดกับบุรีรัมย์แล้วก็อาจจะไปเสมอกับแบงคอกแต่ผลงานโดยรวมผมว่า พัฒนาขึ้นนะครับคือดีขึ้น ในทุกๆวันนะครับคือการเล่น ตอนแรกอาจจะมีสะดุดบ้างคือผมก็พยายามถามนะว่าปีที่แล้วเป็นยังไง แต่พอมาปีนี้ทำไมแบบช่วงแรกมีสะดุดกันบ้างหรืออะไรด้วยมี AFC ด้วยมีการแข่งขันที่ถี่มากขึ้นด้วยครับแต่ว่าก็รู้สึกพอใจกับ5เดือนที่ผ่านมาครับ
หลายคนไม่มีโอกาสได้คลุกคลีกับยอกก้าดูจากภายนอกเป็นคนขรึมและเป็นคนที่เข้าถึงยากแต่ตัวพี่ใหม่เองเป็นคนที่คลุกคลีกับยอกก้ายอกก้าเป็นคนยังไงฮะ
เขาเป็นคนค่อนข้างวางตัวแต่ว่าถ้าได้สนิทแล้วเขาก็จะค่อนข้างขี้เล่นเหมือนกันครับอาจจะดุอยู่ในการทำงานเขาจะจริงจังครับแต่ว่าอยู่นอกสนามเขาก็พูดเล่นคุยเล่นก็มีเล่าเรื่องชีวิตเขาบ้างเรื่องการเป็นนักฟุตบอลที่เชลซีอะไรเงี้ยผมก็แบบ ก็ค่อนข้าง เขาค่อนข้างวางตัวดีอะครับคือทำให้นักบอลเกรงใจเกรงกลัวเขาบ้างครับเพราะว่าการเป็นโค้ชต้องมีการวางตัวอยู่แล้วเป็นปกติแต่ว่านอกสนามเขาค่อนข้างโอเคเลยครับ
ได้ประโยชน์มาเยอะไหม
อ๋อถือว่า ได้เยอะมากครับได้ประสบการณ์จริงๆกับการมาเป็นผู้ช่วยโค้ชครั้งนี้ครับคือที่ผ่านมาคือนึกว่าเป็นนักฟุตบอลแล้ว กับคนที่เป็นนักฟุตบอลครับคิดว่าเลิกปุ๊บเราสามารถไปเป็นโค้ชได้เลยแต่จริงๆแล้วบอกได้เลยว่า ไม่ใช่เลยฮะคือเอาประสบการณ์ที่เราเป็นนักบอลมาบางทีการมาเป็นโค้ชจริงๆแล้วมันไม่ง่ายเลยนะครับ
ย้อนกลับเวลาไปได้เสียดายไหมครับอย่างพี่เทิดก็ยังเล่นอยู่ตัวพี่ใหม่สันติเองก็สามารถจะเล่นในไทยลีกได้สูงสุดถ้าย้อนกลับเวลาไปได้จะเสียดายโอกาสตรงนั้นไหมหรือว่าเส้นทางใหม่ชีวิตใหม่ที่เลือกโอเคแล้ว
อ๋อเสียดายไหมครับก็เราตัดสินใจไปแล้วก็ไม่เสียดายเลยนะครับก็ถือว่า สนุกครับแล้วก็ได้เรียนรู้อะไรได้เยอะจริงๆครับคือ ถ้ายังเล่นอยู่ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงต่อไปเหมือนกันนะว่าวันข้างหน้าเราจะต้องเล่นต่อไปไหมหรือว่าอะไรคือเห็นเพื่อนๆเล่น ก็ดีครับก็เห็นอย่างนิเวศแล้วก็พี่เทิดอะไรเงี้ยก็ยังเล่นอยู่ก็ค่อนข้างโอเคครับก็ อยากให้เขาเล่นนานๆนะได้สำหรับนักบอลที่มีอายุจะได้รู้สึกว่ายังยืนหยัดอยู่ได้แต่ว่าตัดสินใจก็รู้สึกว่าโอเคแล้วครับได้เพราะได้อยู่ทีมเมืองทองด้วยแล้วก็ได้เรียนรู้อะไรจากโค้ชระดับนี้ก็ไม่ได้หาได้ง่ายๆครับ
เป้าหมายสำหรับบุคคลที่ปิดทองหลังพระทั้งพยศและพี่ใหม่เป้าหมายในฤดูกาลนี้เป็นยังไง
ก็ไทยลีกก็ต้องแชมป์อย่างเดียวครับก็ อย่างเราเจอทีมระดับ เดียวกันหรือว่าล่างๆอย่างเงี้ยเราต้อง3แต้มอย่างเดียวครับคือ มันต้องแชมป์ครับกับไทยลีกแล้วก็อย่างถ้วย มันก็ต้องได้ครับแต่ว่าเราก็หวังไปแต่ว่าไทยแลนด์ลีกเนี่ยเราหวังจริงๆครับ
ถึงกดดันแต่ก็พร้อมที่จะสู้
ครับเราอยู่ทีมเมืองทองครับมันต้องกดดันอยู่แล้วครับกับทุกแมตช์นะฮะ
แล้วเป้าหมายเส้นทางโค้ชในอนาคตล่ะครับ
ก็ ต้องมีโอกาสก็ต้องเรียนเพิ่มครับตอนนี้ผมได้ C license แล้วครับ ก็ถ้าเปิด B แล้วมีโอกาสที่เราว่างเราก็ต้องอาจจะหาโอกาสไปเรียนครับ
ถ้าอนาคตได้มีโอกาสได้จับเมืองทองชุด C ชุด B อะไรเงี้ยก็น่าจะเป็นโอกาสที่ดี
ใช่ครับก็ต้องดูครับว่ามีโอกาสแล้วก็ต้อง
ในอนาคต
คว้าไว้ครับ
ครับสร้างกระดูกไปก่อน
ครับใช่
รายการเมืองทองทีวีของเราก็จะจับตาดูสันติไชยเผือกในการเป็นสตาฟโค้ชของ SCG เมืองทองยูไนเต็ดและก็ให้กำลังใจอยู่ห่างๆนะครับก็หวังว่าพี่ใหม่จะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานใหม่ที่เจ้าตัวเลือกเองและตัดสินใจเองแล้วก็ไม่ได้คิดว่าเป็นการตัดสินใจที่พลาดอย่างที่เจ้าตัวบอกนั่นแหละครับ